ครับสวัสดีครับ พามาเบิงการจัดร้าน เปิดท้าย ขายมะม่วงนะครับริมทางริมถนน นะครับจัดกันแบบใด สำหรับทีมงานพรมแดงมื้อนี้ผมพามาเบิงนะครับ ผมจะบ่มีโต๊ะ แต่เนื่องจากว่าเฮามาวางขายนี่ก็ เอ่อ บ่อยากให้มัน กีดขวางจราจรหลายไปกว่านี้นะครับ นี่ก็จอดอยู่บนผิวถนนนะครับแต่ว่าก็อยู่นอกเส้นขาวอยู่ดอก แต่ก็ยังถือว่าขวางขวางทางอยู่นะครับขวางจราจรอยู่เฮาก็เลยจะ จัดร้านนะครับ เท่าที่พื้นที่ของรถ จะมี นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเฮาใส่อุปกรณ์หยัง นะครับ ผมจะบ่วางลงโดยตรงแล้วก็อยากแนะนำพี่น้องอย่าอย่าวางลงโดยตรง อาจจะวางได้หน่อย นะครับแต่ว่า มันจะเพิ่มมูลค่าของเฮาเนี่ยถ้าเฮารู้จักไอ้หาของมา คล้ายๆว่ามาลอง นะครับนี่ ผมใส่เป็นกระด้ง นะครับ นี่พี่น้อง กระด้ง สองอันก็จะเต็มพอดีนะครับเหลือนิดนึงก็เอาไว้วางตะซังตรงนี้ นะครับ นี่ครับเป็นอันนี้เป็นกระด้งน้อยเนาะ นี่ครับ เอ่อด้านหลังอาจจะใส่วิธีการเอียงลังนะครับเพื่อ ให้สายตาเนาะที่มองมานะครับ เห็นเป็นเหลืองไปเบิดเลยล่ะเห็นเป็นเหลือง นะครับหรือพี่น้องอาจจะหาเป็นที่จะบอร์ดหรือกระดาษแข็ง นะครับมาปู ปูไอ้ร่องตรงกระบะรถเท่านี้ ปูนะครับ แล้วก็วางลงกับกระบะรถนะครับก็ได้แต่ว่าสำหรับผมนี่อยากแนะนำให้แบบนี้นะครับเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับมีถาด มีถาดมีกระด้งมีอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับมาใส่นะครับมันก็จะดูดีขึ้น นะครับด้านหน้า นะครับจริงๆรถแล่นมาทางนี้เขาต้องหันท้ายไปพุ่นนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระด้งน้อย <laughs> นี่นะครับผม แล้วก็จะมีป้ายตรงนี้จะเป็นสองโล โลห้าสิบเนาะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ ก็ใช้อุปกรณ์เท่าที่เรามีนะครับ จะได้บ่ต้องลงทุนหลายสำหรับพี่น้องมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็เลยนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ ที่อยากทดลองขายนะครับ ผลไม้ริมทางเนาะริมทางริมถนนนะครับเฮามาเบิ่งวิธีการจัดร้าน นะครับ ของทีมงานพรมแดงเฮากะง่ายๆพี่น้องบ่ได้มีหยังซับซ้อนนะครับ แต่ว่าบางคนก็ ยังบ่รู้เนาะว่าจะเริ่มต้นแบบใดนะครับก็เอาของทีมงานพรมแดงเฮานี่เลย นะครับ ก็ได้นะครับผ้า นะครับ ปูจักหน่อยนึงนะครับ ของทีมงานพรมแดงเฮาเก่าแล้วล่ะนะครับสองปีแล้วผ้านี่ นี่นะครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ